ไข่ขาวไข่แดงไข่เป็นลูกๆที่เรากินกันเนี่ยสิ่งสำคัญเลยก็คือบางคนน่ะไปกินไข่ขาววันละหกลูกวันละแปดลูกเหมือนแม่ผมเองตอนที่ไปตรวจเลือดเนี่ยหมอบอกว่าไตมันเสื่อมแล้วเสื่อมเลยมันฟื้นไม่ได้หรอกคือพูดตรงๆนะคือตอนนั้นมันหมดหวังมากๆเลยนะฮะเพราะไม่รู้ต้องทำยังไงจนเราก็ไปศึกษาหมอบอกว่าให้ดูข้อมูลไปหาในอินเทอร์เน็ตเอาละกันก็ไปพบว่ากินไข่ขาวดูแลไตวันละหกฟองน้ำข้าวด้วยยิ่งดีน้ำข้าวไข่ขาวอย่างเงี้ยเขาไปทำกันท็อปเนี่ยให้แม่กินงดเค็มงดเค็มกินจืดงดผักมีสีกินผักไม่มีสีสักอย่างนั่งเฝ้าแกกินข้าวต้มกับผักลวกไม่ใส่ซอสอะไรสักอย่างแล้วก็เอาไข่ให้แกกินเนี่ยวันละหกฟองกลายเป็นว่าไม่นานครับสองอาทิตย์เท่านั้นเริ่มมีอาการหายใจเป็นกลิ่นฉี่ปัสสาวะไม่ค่อยออกแล้วเริ่มมีอาการจุกคอฉะนั้นใครเป็นแบบนี้นะครับของเสียเริ่มเยอะคือคนที่มีปัญหาเรื่องโรคไตมาก่อนแล้วอยู่ๆหายใจเป็นกลิ่นฉี่มีอาการจุกคอจุกคอคือกินอาหารไม่ลงแล้วสักพักนึงเนี่ยว่าจะเกิดภาวะฉี่ขึ้นสมองก็คือสารแอมโมเนียเนี่ยมันขึ้นสมองแล้วขึ้นสมองเขาเรียกว่าภาวะยูริเมียยูริเมียคือภาวะที่สมองเกิดการอักเสบเริ่มพูดไม่รู้เรื่องพูดวกไปวนมาเดินทรงตัวตัวเองไม่อยู่ประจวบเหมาะกับการที่เรางดเค็มกินจืดทำให้เกลือต่ำโซเดียมต่ำจะคล้ายๆกับคนที่ไม่ค่อยมีแรงวูบง่ายด้วยคล้ายๆคนท้องเสียพอเกลือต่ำปั๊บของเสียมันเกิดการดูดขึ้นปุ๊บนะครับสุดท้ายหมอเจาะไหปลาร้าฟอกไตอย่างเงี้ยนะหลายๆเคสผมเจอแต่ดีที่แม่ผมรอดมาจากการที่เราไปหาวิธีการปรับอาหารที่เราวัดผลตรวจเลือดกันได้จริงๆเลยปุ๊บสองอาทิตย์ตอนนี้สบายใจไปทั้งครอบครัวแล้วหน้าที่ผมคือเป็นเพื่อนร่วมทางให้คำแนะนำพี่ๆครับจนพวกพี่ๆเนี่ยหายเครียดกันทั้งหมดนั่นแหละผมเลยบอกว่าถ้าเราจะย้ายจากไตน้ำเสียเนี่ยที่มันอยู่ในน้ำเสียแบบนี้เนี่ยนะย้ายให้มาอยู่ในไตน้ำดีเนี่ยมันคือการปรับอาหารเป็นหลักแล้วเราจะใช้ตัวไหนเสริมเนี่ยค่อยมาว่ากันตามผลตรวจเลือดใครอยากถามอะไรก็สามารถ ดี เอ็ม เนี่ยเข้ามาถามได้